สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไบกี้ไปล้างรถนะครับ นี่ นะครับวันนี้อยู่มอบนนะครับ เราก็จะพา แฟนไปล้างรถนะครับผมเราจะหลอกใช้นะจริงๆบอกว่ามาล้างรถเฉยๆนะเราจะหลอกใช้ว่ามาล้างรถด้วยกันนะ ไปโอจะพาเข้าเมืองกันนะผม ปกติก็ล้างอยู่แถวหอแหละ พอดีมันอยู่ ไกลเกิน ไม่มีคลิปทำไงแต่ว่าต้องเข้าเมืองสักหน่อยแล้วกันนะ แม่งปิดชิวดำมองไม่เห็นเลยว่ะ แต่ว่าเปิดชิวก็กลัวเสียงลมเข้าไงประเด็นผมไม่ต้องใช้ สายตาพิฆาตดูนะผม แต่เราจะไม่ได้อัดหมดนะครับผมเราจะอัดแค่คร่าวๆนะเดี๋ยวจะพา เพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะผมเดี๋ยวเราอาจจะพาไปกินข้าวก็เป็นได้นะ ดูก่อนนะจ๊ะ เซล แซงแม่งเลยนะผมไปแล้ว ต้องพาเล่นโค้งเสียวๆแล้วครับผมแต่ว่าเซลไม่ได้นะมีรถแม่งจบเลย แย่เลย อย่างนี้ต้องทำยังไงต่อนี้ ผมก็ต้องออกขวานะผมไม่รู้ไมค์ผมติดหรือเปล่าเนี่ยแม่งคุยอยู่ เสียวเสียวเลย ไม่ได้ขี่เร็วนานแล้วปกติว่าขี่แค่นี้แหละ80 90 100ต้นๆนะ สุดจาน อันนี้น่าจะเป็นเจริญศรีนะตลาดเจริญศรีนะครับผม คนก็ สัญจรเยอะนะครับ อันนี้เป็นแยกไฟแดงที่โคตรจะนานแต่เสือกดวงดีด้วยไงประเด็น อ้าว หมุนเลยพี่ หมุนเลยพี่มุดเลยโอ้กูจะล้มอ้าย ไม่พี่ไม่มุดผมมุดเอง ไม่ไหวแล้ว ไม่ค่อยได้เตะ shifter เลย โทษสเตอร์โอ้โห ตัวแรงนี่หว่ามาแล้วโอ้โห <laughs> เราไปเติมปั๊มบางกอกก็ได้นะ บางกอกบางจากนะบางกอกหรือบางจากวะไอ้เหี้ยลืมเฉยเลย บางกอกไอ้เหี้ย ชื่อ เติม100 เดียวที่โคตรฟรี101ก็พอละพี่ เอาอะไรเยอะแยะ โอเคครับแล้วก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเราก็จะ ตรงยาวเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วนะครับผมไม่ทันใช่ไหม เราจะรอจะเลี้ยว เราต้องเลี้ยวนะสเต็ปอุบลนะสเต็ปมอบน รอนานกว่าเดิม นี่เราจะเร็วขึ้นประมาณ 60% ไปแล้ว แดงอีกแล้วโอ้ย ข้างหน้ากี่วิวะ โอ้รอก็ได้ รอก็ถึง เราเลี้ยวดีกว่า เราจะพาแบบทำเวลานะคุณผู้ชม นี่ ผลของการเรียนคอร์สบิ๊กไบค์นะผมโคตรเซียน เซียนตรงไหนวะเหี้ยมึงจะล้มอยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> จะบ้า เนี่ยตรงนี้มันจะเริ่มแล้วแม่งทางจะเริ่มเหี้ยขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องเตรียมใจนะครับผม กว่าจะเข้าเมืองได้นะโคตรโคตรไกลนะความคิดส่วนตัวผมนะ มันก็ไม่ได้ใกล้นะมันก็ไม่ได้ไกลนะมัน แต่มันเหนื่อยอ่ะเวลาเจอรถติดแล้วแม่งเหนื่อยนะผม เฮ้ย ตัวแรงทางไหนวะ ผมไม่รอเช่นเคย นี่สูตร อุบลนะ สูตรไรเดอร์อุบลนะขี่กันอย่างนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่าสุดยอด บอกเลยมันเป็น signature Cfr ที่เก็บกดมานาน นี่พาใส่ quickshifter นะผม นี่บอกเลยเร้าใจ เร้าใจ 120ก็พอนะผมเราไม่ได้ขี่เร็วนะ ขี่ชิวๆนะตัวเนี้ย เพราะขี่เร็วไม่ได้นะ แป๊บเดียวก็ต้องผ่อนแล้ว ทำใจนะ ไอ้เหี้ย มันหวยไอ้เหี้ย ปิดก็ปิด จุดคลายแม็กของบนนะครับผม ไม่แน่นะผมผู้ชมผมลงคลิปนี้ไปเขาอาจจะแบบเฮ้ยพัฒนาขึ้นก็ได้นะผมตอนนี้นี่ไง signature อุบลนะผมนี่คือ ท่อระบายน้ำเราจะเห็นท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำนะผม เดี๋ยวอีกไปสักพักนะผมเราก็จะเจอไฟแดงแล้วก็ท่อระบายน้ำ เราก็ต้องจอดไฟแดง ไปแล้วไอ้เหี้ยไปอยู่แล้ว นี่เป็น signature นะผม นี่ไง ทางเราจะเห็นได้จากรถผมนะผมว่ากันสั่น GoPro เอาไม่อยู่แน่นอน เจอถนนอย่างนี้ เห็นไหม จะมีอาการสั่นนิดหน่อยนะผมเนื่องจากเป็น signature ของอุบลนะครับผม ทำให้เราขับขี่ด้วย เขาส่งเสริมให้เราซื้อรถโมโตคอร์สนะครับผม เพื่อให้เราได้ ขับขี่สนุกเร้าใจนะครับผมเร้าใจเร้าใจ เราต้อง ไปให้ทันนะผมเพราะว่ามัน ไฟแดงละ90 วิเอ้ย เสียวเลย อันนี้ เป็นไฟแดงที่นานเหมือนกันแม่งไม่รู้จะมีไฟแดงไฟเขียวไปทำเพื่ออะไรเยอะแยะนะ ทำให้การจราจรนั้นติดขัดโว้ว โว้ว <laughs> สุดยอดเลย เอาไปหนึ่งกล้วยมาไงวะเนี่ย เสียวเลยโอ้ย ที่นี่มออุบลที่นี่อุบลนะครับไม่ต้องคิดมากเยอะแยะนะครับผม สุดยอดเลย 1 9 บาทนะครับ1 บาทเยอะมากเลยครับ อันนี้มันไปขวานะครับแล้วก็เข้าซ้ายครับ พอจะแซงขวานะครับแซงขวา แล้วก็แซงซ้ายนะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับ เราจะได้เจอกับหลุมอุกกาบาตนะครับ เห็นไหมครับไปแล้วนะโอ้ย โอ้ตายแน่นอนครับ ครับเตรียมตัวตายนะครับโอ้ เตรียมเราต้องหลบนะเราต้องหลบนี่หลบซ้ายครับหลบซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เอียงตัวครับ รอเล่นครับรอเล่นรอดูครับว่ามีคนหรือเปล่า เพราะส่วนตัวผมอยากให้ไม่มีคนเลยนะจ๊ะ มันอยู่แถวไหนวะ เดี๋ยวต้องขี่เร็วไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวเลยนะ ตรงนี้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเลยโอ้ย ขึ้นไปได้หรือเปล่านี่โอ้ทำไมมันเนินจังเลย เป็นไง เฟียวครับ เราก็ไม่รู้ที่ไหนนะเราเคยขี่ผ่านแล้วเจอ โอเคเราล้างแล้วกันครับผมก็โสกังมากเลย อ่ะหมดแล้ว ออกไม่สุดนะมันออกไม่สุดนะ
บ่นในคลิปต่อมันจะเด้อวัน
ฮะ
จะบ่นในคลิปต่อมันจะเด้อยัง
<laughs>
กูไปไม่มีใครเลย
จริง ผมมาล้างปุ๊บเหมือนเรียกลูกค้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยทุกครั้งเลย ไปไหนก็ช่างอ่ะ
จริง รถก็ ดูดีขึ้นมา 10% โอเคเราก็ได้เวลากลับมานะครับผมหมดภาระหน้าที่แล้วนี่ เหนื่อยไหมครับพี่
ครับพี่
เหนื่อยไหมครับพี่
ไหนครับพี่
เหนื่อยไหมครับพี่
ครับพี่
เหนื่อยครับพี่ ครับพี่ ไป ซ้ายเลยนะครับผม โอ้ย ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มยี่สิบ นาทีนะครับผมก็ ใช้เวลาล้างไม่นานนะผมล้างแป๊บเดียวล้างลวกๆนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว กลับดีกว่า เอ๊ะ คุ้นๆเว้ยฮะ กลับ เอ้ยไอ้นี่มันคุ้นๆเว้ย โอ้ย โอ้ยสุดยอดครับ นี่ โอ้ยพี่ พี่ มาจากไหนเนี่ย แรงจัดอ่ะ เอ้ย
เท้าก็ไม่ใส่
เอ้ย เอ้ย ยอดเว้ย ตัวแรงนะตัวแรงแซงไม่ได้ แรงจัดอ่ะ หนุนเฮี้ยมากคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ยตำรวจ <coughs> เราต้องทำตัวเงียบๆไว้นะ แบบว่ามัน ผมตำรวจ ทำตัวเงียบๆไว้ เป็นตำรวจ ต้องทำตัวเงียบๆไว้นะ <coughs> เราจะ ทำตัวเลิ่กลั่กไม่ได้นะผมจะไม่เลิกนะ ผมจะไม่เลิ่กลั่กนะผมก็จะปิดคลิปแล้วนะ เอาเป็นว่าผมต่อเลยดีกว่าผมจะแข่งกับตำรวจดีกว่า ดูซิว่าใครจะชนะนะผม NMAX ปะทะ Cbr650R แน่ ผมว่าผมชนะนะจริงๆนะท่านผู้ชม ถ้าผู้ชมรอดูแล้วผมจะแซงให้ดู กับคันข้างหน้า PCX นะผมตัวแรงคิดว่าใครจะชนะต้องรอดู เนี่ยอยู่ๆแล้วความเร็วผมก็ไม่รถผมไม่ค่อยเร็วเลยว่ะ รถไม่ค่อยแรงเลยมันแซงไม่ได้เป็นไรไม่รู้อ่ะอาการแซงไม่ได้มันกำเริบนะคุณผู้ชม ผมแซงไม่ได้เลยเป็นไรไม่รู้ผมบิดสุดแล้วเนี่ยแซงไม่ได้เลย <laughs> ว้าย เนี่ยผมแซงไม่ได้คุณผู้ชม หมวกขาวเนี่ยผมแซงไม่ได้เลยนะ ไม่เอาผมไปดีกว่า นี่ เอาไปว่าไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้ไปละ ไม่มีอะไรละ กลับดีกว่า